999 และ 9999 ตัวเลขจากจักรวาล ที่กำลังสื่อสารถึงคุณ คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งตัวเลขบางชุด ก็มักจะปรากฏขึ้นในชีวิตของเราแบบซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นบนป้ายทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ หรือแม้แต่ตัวเลขบนป้ายโฆษณาต่างๆ โดยเฉพาะตัวเลข 9 ตัวเลขพิเศษที่หลายๆ คนให้ความสนใจ แล้วทำไมเลข 9 ถึงได้พิเศษนัก โดยในศาสตร์ตัวเลขนั้น เลข 9 คือตัวเลขแห่งปัญญาสูงสุด เพราะเป็นเลขหลักเดียวที่ใหญ่ที่สุด เป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ และพลังงานแห่งการให้โดยไม่หวังผล หากว่าคุณเห็นเลข 9 ซ้ำๆบ่อยๆ จักรวาลอาจกำลังบอกกับคุณว่า คุณได้เติบโตพอแล้วสำหรับบทเรียนนี้ และมีบางอย่างในชีวิตที่ครบวงจรแล้ว และถ้าเลข 9 มันเรียงตัวกันอย่างซ้ำๆ อย่าง 999 หรือ 9999 ก็อาจเป็นสัญญาณจากจักรวาล ที่ต้องการสื่อสารกับคุณอยู่ก็เป็นได้ ตัวเลข 999 สัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุด และการเริ่มต้นใหม่ เมื่อคุณเห็น 999 ซ้ำๆ นี่คือสัญญาณที่บอกว่า บางสิ่งในชีวิตคุณกำลังจะจบลง แต่มันไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่มันคือการปิดฉากบางบทของชีวิต เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง อาจเป็นการจบสิ้นของความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือการเติบโตของตัวคุณเอง ที่นำไปสู่เส้นทางใหม่ เลข 999 นี้ เป็นการย้ำเตือนให้คุณเชื่อมั่นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมัน แม้ว่าบางครั้งการสิ้นสุดบางอย่าง อาจทำให้รู้สึกกลัวหรือไม่แน่ใจ แต่ตัวเลขชุดนี้กำลังบอกกับคุณว่า อย่ากลัวต่อการเปลี่ยนแปลง เพราะการสิ้นสุดนี้จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้น และตัวเลข 9 ยังเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และภารกิจที่สูงขึ้นในชีวิต โดยหากคุณเห็นเลข 999 บ่อยๆ นี่อาจเป็นสัญญาณที่ว่า คุณกำลังถูกเรียกให้ทำบางสิ่ง ที่มีความหมายและส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ตัวเลข 9999 สัญญาณของการปลดปล่อย และภารกิจทางจิตวิญญาณ เมื่อเลข 999 ถูกขยายออกเป็น 9999 นั่นเป็นสัญญาณที่เข้มข้นขึ้น นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงธรรมดา แต่เป็นการปลดปล่อยครั้งใหญ่ คุณอาจกำลังถูกเรียกให้ละทิ้งสิ่งเก่าๆ ที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนของคุณอีกต่อไป มันอาจเป็นความคิดลบๆ ความกลัว หรือรูปแบบพฤติกรรมที่ฉุดรั้งคุณไว้ ตัวเลขนี้กำลังบอกกับคุณว่า ถึงเวลาปลดปล่อยตัวเอง จากพันธนาการเหล่านั้นได้แล้ว นอกจากนี้ 9999 ยังเกี่ยวข้องกับภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ หากคุณรู้สึกว่าตัวเองมีบางอย่าง ที่อยากแบ่งปันให้กับโลกนี้ ตัวเลขนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อไป ตัวเลขชุดนี้ยังเป็นตัวแทนของการเติบโตขั้นสุดท้าย ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ช่วงใหม่ของชีวิต มันอาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องละทิ้งอดีตทั้งหมด และโอบรับตัวตนใหม่ของคุณอย่างแท้จริง หากคุณกำลังรู้สึกถึงความสับสน หรือความไม่แน่นอน นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ตัวเลข 999 และ 9999 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่สวยงาม แต่ยังเชื่อมโยงกับกฎแห่งจักรวาล กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง และการปล่อยวาง มันบอกให้คุณรู้ว่า หากมีบางสิ่งที่คุณต้องปล่อยวาง นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว โดยเมื่อคุณเห็นเลข 999 หรือ 9999 นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเชื่อมโยงกับสัญญาณเหล่านี้ 1. หยุดและไตร่ตรอง ให้คุณใช้เวลาพิจารณา กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต บางสิ่งอาจถึงเวลาที่ต้องปล่อยไป และบางสิ่งอาจกำลังรอให้คุณเริ่มต้นใหม่ 2. เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง โดยให้เชื่อมั่นว่า เมื่อสิ่งเก่าได้จบลงไป สิ่งใหม่ที่ดีกว่าก็จะเข้ามาแทนที่ 3. ปลดปล่อยความกลัว หากคุณกำลังลังเลหรือกลัว ให้คุณตระหนักไว้ว่า จักรวาลกำลังนำทางคุณ ให้ไปในทิศทางที่ดีที่สุด 4. รับบทบาทผู้นำในเส้นทางของคุณ โดยถ้าหากคุณรู้สึกว่า มีบางสิ่งที่ต้องทำเพื่อผู้อื่น ตัวเลข 9999 กำลังบอกกับคุณว่า ถึงเวลาที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และใช้พลังของคุณในการสร้างการเปลี่ยนแปลง การเห็นเลข 999 หรือ 9999 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นสัญญาณจากจักรวาล ที่กำลังบอกให้คุณเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลองถามตัวเองอีกครั้งว่า คุณพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตหรือยัง คุณพร้อมที่จะเปิดใจ และยอมรับเส้นทางใหม่ ที่จักรวาลกำลังนำคุณไปหรือไม่ และสุดท้ายนี้โปรดจำไว้ว่า จักรวาลไม่ได้ส่งสัญญาณมาเพื่อให้คุณกลัว แต่มันเป็นการบอกให้คุณ เชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไป ตามแผนที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ